ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่านโยบายของเอมมานูเอลมาครงที่บอกว่าเอื้ออำนวยแต่เฉพาะคนรวยเท่านั้นค่อนข้างที่จะหนาหูครับดังนั้นทำให้ประธานาธิบดีมาครงต้องพยายามหาทางกลับมาทำให้ประชาชนชั้นรากหญ้าพอใจอีกครั้งตามคำมั่นที่ตัวเองเคยให้เอาไว้ ซึ่งจดหมายเปิดผนึกที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเขียนถึงประชาชนในครั้งนี้ก็กล่าวข้อความในส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าการอภิปรายในครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกตั้งหรือว่าการลงประชามติแต่ว่าจะเป็นการอภิปรายถึงคำถามข้อสงสัยต่างๆที่เกี่ยวกับประเด็นอย่างเช่นเรื่องของภาษีเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงประเด็นเรื่องของผู้อพยพ ซึ่งมาครงเองก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนความโกรธแค้นของประชาชนให้ไปสู่หนทางการแก้ไขปัญหา การอภิปรายดังกล่าวนี้จะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 15 มกราคมและก็ยาวนานไปถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ซึ่งทางประธานาธิบดีมาครงเองจะรายงานผลภายในเดือนนั้นหลังจากจบการอภิปราย ซึ่งประธานาธิบดีมาครงจะเดินทางไปยังสถานที่จัดการอภิปรายต่างๆทั่วประเทศด้วย ส่วนการชุมนุมประท้วงเสื้อกั๊กเหลืองที่เกิดขึ้นทั่วประเทศก็เกิดขึ้นเพราะว่ามีการต่อต้านนโยบายการขึ้นภาษีน้ำมันของประธานาธิบดีมาครงที่มีขึ้นทุกสุดสัปดาห์มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าภายหลังเนี่ยบานปลายกลายไปเป็นความไม่พอใจในเรื่องของอัตราครองชีพที่สูงโดยประธานาธิบดีมาครงก็พยายามที่จะทำให้ผู้ชุมนุมสงบลงด้วยการประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะมีการยกเลิกการขึ้นภาษีน้ำมันและขึ้นอัตราค่าแรงขั้นต่ำแต่ว่าก็ยังไม่สามารถทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมพอใจได้นำไปสู่การอภิปรายที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ